Navigator ไปกับแจม
วันนี้เราจะพาท่านผู้ชมเดินทางไปยังโครงการ เอส วัน Town เดินทางสะดวกสามารถเข้าออกได้หลากหลายเส้นทาง อาทิถนนศุขประยูรถนนกรุงเทพชลบุรีสายใหม่ และถนนทางหลวงจังหวัดหมายเลขเลข สามศูนย์สองสาม ขนาดพื้นที่ สิบหก ตารางเมตร สอง ห้องนอน สอง ห้องน้ำ ส่วนการเดินทางจะเป็นอย่างไรนั้นไปดูกันเลยครับ การเดินทางไปยังโครงการ เอส วัน Town โดยเริ่มต้นจากโลตัสพนัสนิคม ขับตรงไปยังถนนศุขประยูร แปดจุดหกหก กิโลเมตร แล้วให้เลี้ยวซ้ายเข้าซอยเทศบาล สิบสาม ขับตรงไปยังซอยเทศบาล สิบสาม อีก สองร้อยหกสิบสอง เมตร โครงการจะอยู่ด้านซ้ายครับ
ถึงแล้วครับ
สามารถติดตามทรัพย์ทั้งหมดของเราได้ที่ Facebook Fanpage J Asset Management และช่องทาง YouTube Channel เรื่องบ้านๆ By J Asset Management.